ลองจินตนาการว่าอยู่ดีๆ โลกทั้งใบ สะดุดแล้วหยุดหมุนไปเพียง สิบ วินาที สิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกคือ แรงมหาศาลราวกับมีมือยักษ์มาดึงคุณ รถที่อยู่บนถนน อาคารสูงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างสั่นไหวและพังถล่มในพริบตา ข้าวของและคนถูกเหวี่ยงออกไป ราวกับโลกกลายเป็นรถที่เบรกกระทันหันด้วยความเร็วเหนือเสียง หลายเมืองถล่มในพริบตา สิ่งของปลิวกระจายเหมือนฝุ่นในพายุ ทะเลและมหาสมุทรจะก่อตัวเป็นคลื่นยักษ์มหาศาล น้ำพุ่งขึ้นฝั่งเป็นกำแพงยักษ์ ลมที่เคลื่อนตัวด้วยความเร็วจากชั้นบรรยากาศ สร้างพายุรุนแรงระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลก คลื่นสูงหลายสิบเมตร ซัดเข้าหาแผ่นดิน ความโกลาหลนี้กินเวลาเพียง สิบ วินาทีเท่านั้น แต่เพียงพอให้เมืองใหญ่บางเมืองหายไปจากแผนที่ และเมื่อ สิบ วินาทีนั้นผ่านไป โลกกลับมาเริ่มหมุนใหม่อีกครั้ง แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนั้น จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล